สวัสดีทุกคนนะคะที่กำลังติดตามรับชมนะคะ ช่องหลักวัด Academy High Power นะคะ ก็วันนี้ค่ะก็มีคนที่เข้ามาแนะนำนะคะ ชื่อช่อง YouTube นะคะว่าให้เปลี่ยนใช้เป็นชื่อช่องใหม่นะคะที่ ที่อ่าเป็นเขาเรียกว่าเหมือนการปรับฮวงจุ้ยช่องนะคะให้อ่ามีเขาเรียกว่าความน่าสนใจ มีความน่าติดตาม มีพลังดึงดูดนะคะ ที่จะแบบทำให้คนนั้นน่ะเข้ามาฟังหรือว่าติดตามนะคะ จะได้เป็นประโยชน์กับผู้คนมากขึ้นนะคะ ก็เดี๋ยวอาจจะรอดูก่อนเนาะ เพราะว่าว่าจะเปลี่ยนชื่อได้ไหมไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่าเจี๊ยบเปลี่ยนชื่อช่องมาหลายรอบมากนะคะ ก็พยายามแบบว่าหาสิ่งที่ใช่ไปเรื่อยๆนะคะ อันไหนก็คิดว่ามันยังไม่ลงตัวเท่าไหร่ แต่นะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นเรื่องของอนาคต แต่วันนี้นะคะ ตอนนี้เจี๊ยบก็จะมาแบ่งปันนะคะสิ่งดีๆให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะได้นำไปอ่าปฏิบัตินะคะ ลงมือทำนะคะ ด้วยตัวเอง ดังนั้นเนี่ยการฟังอย่างเดียวก็คือถือว่าเป็นความรู้ แต่ถ้าหากว่าเรารู้แล้วเรานำไปปฏิบัติด้วย มันจะกลายเป็นผลลัพธ์นะที่ทำให้ชีวิตนั้นประสบความสำเร็จนะคะ ในเรื่องของการพัฒนาจิตวิญญาณ พัฒนาตัวตนนะคะ ให้ ให้มีความสามารถมีศักยภาพนะคะ แล้วก็เรียกได้ว่ามัน มันเป็นพรแสวงนะคะ หลายๆ บางคนอาจจะมีพรสวรรค์ในเรื่องของการพูดนะ ในเรื่องของการ เอ่อ เก่งอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะคะ สำหรับเจี๊ยบเนี่ยก็ไม่ได้มีพรสวรรค์ทางด้านการพูดมาตั้งแต่เกิด ตั้งแต่เด็กๆ เราก็มาฝึกฝนนะคะ เรียนรู้นะคะ พัฒนาตนเองนะคะ รวมถึงมันก็ มันก็จะพัฒนาไปในด้านอื่นๆด้วยตามมา ดังนั้นเนี่ยวันนี้เอ่อ เรื่องการพัฒนา เอ่อ ตัวเองเนี่ยสิ่งสำคัญเลยนะ เจี๊ยบคิดว่ามันเป็น มันเป็น เอ่อ วิธีคิดทัศนคติ แล้วก็รวมถึงประสบการณ์ในชีวิตเราด้วยนะคะ ถ้าหากว่าเราเนี่ยยอมรับความจริงแล้วก็ เอ่อ สามารถที่จะมอง มองในแง่บวกได้ มองชีวิตในแง่บวก มองโลกในแง่บวกได้ เจี๊ยบว่ามันเป็น มันเป็นหนทางที่ดีนะคะ ที่จะนำพาให้ชีวิตเราอะก้าวหน้านะคะ แล้วก็มีกำลังใจ มีพลังใจที่เข้มแข็งนะ สามารถที่จะเดินหน้าต่อไปยังไงให้มันแบบ คือมันไม่ท้ออะ เข้าใจเปล่า เจออุปสรรคมันก็จะแบบไปได้อะ ไปของมันได้ มันจะมีทางรอด มีจะมีทางรุ่งทางอะไรต่างที่มันเจริญก้าวหน้าน่ะนะคะ เจี๊ยบว่าส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งที่เราต้องปฏิบัติเลยนะคะ ถ้า ถ้าใครเป็น เอ่อ ชาวพุทธนะคะ ถึงไม่ใช่ชาวพุทธก็เถอะ ถึงจะเป็นชาว เอ่อ อืม คนละศาสนา แต่เจี๊ยบเชื่อว่าทุกชาติทุกศาสนานั้นน่ะนะคะ เอ่อ สามารถที่จะแบบ ปรับปรุงพัฒนา เขาเรียกว่าให้มีจิตใจที่มันแบบ คือเหมือนเป็นผู้เมตตาได้นะคะ เป็นผู้ให้อภัยนะคะ ไม่ว่าชนชาติใดศาสนาใด เอ่อ อายุไหน วัยไหน เพศไหน ก็สามารถทำได้หมดเลย นั่นก็คือการ เอ่อ ความเมตตา ความรักความเมตตา การให้อภัยต่อกัน นะคะ แล้วสิ่งสำคัญที่แบบ ที่สามารถที่จะแบบทำให้เราแบบสามารถปฏิบัติได้นั่นก็คือ เอ่อ ในชีวิตจริงเราเนี่ยนะคะ เวลาที่ใครแบบ เหมือนพูดนะคะว่า เออ คนเราต้องมี การให้อภัยนะ ต้องให้อภัยต่อกันนะ ต้องแบบ เอ่อ ไม่โกรธกันนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีความอดทนอดกลั้นนะ ข่มใจ ข่มอารมณ์ไว้นะ อะไรอย่างเงี้ย คือฟังดูมันก็เหมือนมันจะง่ายแหละ แต่ แต่เอาจริงๆอะปฏิบัติอะนะคะ เราลองปฏิบัติกันบ้างหรือยังนะ เราลองแบบ เรา แล้วเราจะมีวิธียังไงอะนะคะ ที่จะแบบ ช่วยให้แบบ เราเป็นคนไม่โกรธง่าย เราเป็นคนที่แบบไม่อาฆาตคนนะคะ อะไรอย่างประมาณเนี้ย มันก็จะมีวิธีอีกนะคะ ที่จะต้องในการทำ แต่วิธีที่เจี๊ยบทำนะคะ เจี๊ยบก็ลองมาหมดแล้วแหละนะคะ ฝึกการให้อภัย แต่ฝึกยังไงล่ะ วิธีที่จะฝึกนั่นก็คือสิ่งที่ทำได้ดีที่สุดนั่นก็คือการภาวนานะคะ ภาวนา เอ่อ อ่า อโหสิกรรมนะคะ คือภาวนาอยู่เป็นประจำ จะ จะเป็นบทอะไรก็ได้นะ บทแผ่เมตตาก็ได้ สัพเพสัตตา เวลาเราสวดมนต์ เวลาเราทำบุญ เวลาที่แบบ เราแบบสบายใจอะ ใจเราเย็นๆอย่างเงี้ยนะ การแผ่เมตตา จะมีกำลังมากนะคะ แผ่เมตตาขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายมีความสุข ขอให้เจ้ากรรมนายเวรมีความสุขนะคะ เอ่อ ใครจะใช้วิธีกรวดน้ำอะไรก็ได้นะคะ แต่ก่อนที่เราจะแผ่เมตตากันนั้นน่ะ นะ อย่าลืม อย่าลืมน้อม น้อมบุญกุศล น้อมอะไรที่แบบบุญกุศลที่เราเคยทำมาก็ได้นะคะ เอ่อ เอ่อ หรือว่าจะเป็นการแบบ อ่า สวดมนต์ไหว้พระ หรือหลังการทำบุญ หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือถ้าหากว่า ถ้า แต่ส่วนใหญ่แล้วเวลาที่แบบถ้าเราไม่ทำกุศลก่อนหน้าน่ะ ก่อนหน้า ส่วนใหญ่แล้วแผ่เมตตาจะไม่ค่อยออกนะคะ อืม จิตมันจะแบบ ไม่มีกำลังนะคะ จิตมันจะแบบ มันจะนึก มันจะไม่มี เขาเรียกว่าอะไรอะ ภา สภาวะของความแบบ ของบุญน่ะ บุญคือความสุขสงบร่มเย็น จิตนิ่ง จิตเบา อะไรเงี้ย คือบริสุทธิ์อะ มันจะ มันจะ สภาวะเนี้ยมัน มันค่อนข้างที่จะยาก แต่ถ้าหากว่าใครฝึกบ่อยๆ ใครสวดมนต์บ่อยๆเนี่ย มีสภาวะจิตใจที่สงบร่มเย็นน่ะ เป็นสมาธิ นะ การแผ่เมตตา อ่า ก็จะมีกำลังมาก ถึงแม้ว่าจะไม่มีการสวดมนต์ หรือไม่มีการทำบุญ ทำความดีอะไรมาก่อนหน้านั้นนะคะ แต่สาเหตุว่าทำไมเราจะต้องทำความดีก่อนนะคะ มัน มันจะเป็นกำลัง เออ มันจะเป็นกำลังทำให้แบบ เวลาเราแผ่เมตตาหรืออุทิศบุญให้ใครอย่างเงี้ย จะเป็นผลมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็เชื่อว่าการภาวนา นะ การภาวนาการแผ่เมตตา เป็นประจำ ถ้าเราทำได้ทุกวัน เหมือนเรากินข้าว เหมือนเราอาบน้ำอะ อย่างมีวินัยอะ ก็จะดีมากๆ จะกลายแบบทำให้เราแบบจิตใจสงบร่มเย็นมากขึ้นนะคะ เอ่อ เป็นคนที่แบบยิ้มง่าย ยิ้มง่ายนะคะ ไม่ คือโกรธยาก ยิ้มง่ายโกรธยากนะ อาจจะ อาจจะแบบช่วงแรกๆฝึกมันก็อาจจะมีมั่งเนาะ แต่ว่า เอ่อ พอเราฝึกไปบ่อยๆเนี่ย นาน นานวันเข้านะ มันก็จะยิ่งแบบแน่นแบบนะ เหมือนประสบการณ์มันก็จะยิ่งแน่น จิตมันก็จะแบบ เอ่อ มีกำลัง มีกำลังวังชา อะไรเงี้ย มันเป็นเรื่องของจิตนะ มันไม่ได้เป็นแบบ เอ่อ เรื่องของ เอ่อ ความคิด มันเป็นเรื่องที่แบบเราต้องปฏิบัติเอง ไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะ แค่เราคิดเองเนี่ย คิดเองเออเองมันไม่ได้นะ มันต้องปฏิบัติเองนะ มันต้องแบบปฏิบัติจริงๆ มันต้องผ่านสนามรบมาจริงๆ ผ่านเหตุการณ์มาจริงๆ ผ่านการทดสอบหลายๆเหตุการณ์นะ เอ่อ ทำให้เราแบบฝึกความอดทน ฝึกใจเย็น ฝึกอภัย ฝึกแผ่เมตตา มันต้องเจอสถานการณ์จริงๆ มันต้องแบบ มันต้องเคยผ่านความโกรธมาก่อน มันต้องผ่านการมี มีอารมณ์โมโห มีโทสะมาก่อนนะคะ มันถึงจะรู้นะ รู้ รู้ รู้ตัวว่า เฮ้ย โกรธขึ้นมาได้ยังไงนะ พอเรารู้ว่าโกรธขึ้นมาได้ยังไงแล้วเนี่ย เราก็จะรู้ว่าทำยังไงไม่ให้โกรธนะคะ แล้วมันจะนำมาซึ่งนะการที่แบบมันมีวิธีการ มีปัญญาในการดับ ดับทุกข์ มีปัญญาในการดับความโกรธนะ ให้กับตัวเองเนาะ เรื่องแบบนี้เราไม่ต้อง เราไม่ต้องไปบอกใคร เราไม่ต้องไป ไปแบบแนะนำใครหรอก เราทำด้วยตัวเราเอง เราทำกับตัวเองก่อน พอเราทำกับตัวเองก่อนนะคะ ทำให้แบบคนภายนอกเขาจะเห็นเองแหละว่า เฮ้ย คนคนนี้ใจเย็นลงนะ เขาจะสัมผัสได้ คนคนนี้แบบ เออ นะ จากเมื่อก่อนเป็นคนใจร้อนนะ เป็นคนที่แบบให้อภัยคนยากมาก เป็นคนอาฆาต อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่เดี๋ยวนี้ใจเย็นลง เออ อยู่ใกล้ๆแล้วสงบ รู้สึกสงบ รู้สึกสบายใจ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็จะนำมาซึ่งแบบว่า เวลาใครอยู่ใกล้เนี่ย เขาก็จะรู้สึกดี รู้สึกมีกำลังใจ รู้สึกเข้มแข็ง รู้สึกว่าเขาเนี่ย เออ ร่มเย็นปลอดภัย อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ เอ่อ มันก็มีหลายๆวิธีในการแผ่เมตตา มันก็มีหลาย หลายคำที่เราจะสามารถภาวนาได้นะคะ อย่างเจี๊ยบก็คือแบบสัพเพสัตตาธรรมดาเลยนะคะ หรือไม่ก็ เอ่อ เอ่อ ท่อง อย่างเช่นว่า เมตตาคุณัง อรหังเมตตาก็ได้ อันนี้เป็นบทสวด เอ่อ หลวง หลวงปู่โตนะคะ หลวงปู่โตพรหมรังสี หรือว่าเป็นของหลวงพ่อเกษมก็ได้ สัพพหังสุขิโตโหมิ ก็เหล่านี้ก็คือขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายมีความสุข ก็แค่นั้นเองนะคะ อะไรก็แล้วแต่พยายามท่องเข้าไว้ ภาวนาเข้าไว้ ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายมีความสุข ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายมีความสุข ขอให้สัตว์ ขอเอ่ยชื่อก็ได้นะคะ เอ่ยชื่อนึกถึงใบหน้า นึกถึง บุคคล นึกถึงสัตว์อะไร <chuckles> โทรศัพท์คว่ำหน้า นึกถึงสัตว์อะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ อืม หน้าจอลายไหมเนี่ย นะ นึกถึงสัตว์ นึกถึงอะไรก็ได้นะ ที่เราอยากจะแผ่เมตตา บิดามารดา นะ นึกถึง เจ้ากรรมนายเวรก็ได้ เปรตก็ได้ อสุรกาย เอ่อ ภูตผีวิญญาณ เราสามารถที่จะแผ่เมตตาให้ได้หมดเลย ในขณะที่เรากลัว ในขณะที่เราจิตตก ในขณะที่เราเศร้าหมอง ในขณะที่เราโกรธใคร นึกถึงใคร อะไรอย่างเงี้ย แค้นใคร เราสามารถที่จะแผ่เมตตาได้ตลอด ขอให้เขาคนนั้นมีความสุข ขอให้บุคคลคนนั้นมีความสุข ขอให้ อ่า สิ่งที่อยู่ในความคิดเรา ในภาพในหัวเราเนี่ย จงมีความสุขเถิดนะคะ อยู่รอดปลอดภัยนะคะ สิ่งนี้ค่ะที่จะทำให้ ให้ตัวเราเองด้วยนะ อยู่รอดปลอดภัยนะคะ ทุกๆสถานการณ์ ทุกๆเหตุการณ์เลยนะคะ ที่เลวร้าย ภัยอันตรายทั้งหลายก็จะ ไม่เข้ามาก้ำกายอะไรตัวเราด้วยนะคะ ช่วยขจัดเหตุเพศภัย หรือว่าขจัดอุปสรรคต่างๆในชีวิตได้ดีมากๆ ด้วยการแผ่เมตตานะ อันเนี้ยนะคะ ครูบาอาจารย์ท่านก็แนะนำหลายท่านแล้ว นะ ที่แนะนำมาแล้วเราจะปฏิบัติมันอย่างไร เราต้องหมั่นภาวนาค่ะนะคะ หมั่นภาวนา หมั่นท่อง หมั่นสวด หมั่น หมั่นนึก นึกในใจนะคะ ทำอย่างเงี้ยอยู่เป็นประจำนะคะ ได้ผลดีมากๆเลยนะคะ อ่า อาจจะไม่แบบ ไม่ต้องท่องคำยาวๆก็ได้ ถ้าเขาใครไม่สะดวกก็คือแบบท่องสั้นๆ แต่ให้ท่องบ่อยๆ ท่องถี่ๆ พยายามแบบ นึกในใจ นะ เจี๊ยบจะท่องบ่อยมาก เช่น สัพเพสัตตา เจี๊ยบก็ท่องบ่อย เวลาสวดมนต์ นั่งสมาธิก็สวดเนาะ ปฏิบัติธรรมอะไรก็สวด สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตาย อะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็คำสั้นๆ คำสั้นๆ หนาว เออ อ๋อ อืม นะคะ บทสั้นๆ ก็เนี่ย สัพพหังสุขิโตโหมิ นะ สามารถขจัด เอ่อ เอ่อ ภูตผีวิญญาณ สิ่งที่หลอกหลอน สิ่งที่ทำให้เรากลัว สิ่งที่เราทำ ทำให้เราจิตตก หม่นหมอง เศร้าหมองนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายจงมีความสุขเถิดนะคะ เอ่ยให้เจ้ากรรมนายเวรก็ได้นะคะ สิ่งไหนเรากลัว สิ่งไหนเรากังวล สิ่งไหนเรารู้สึกว่ามันไม่ดีอะ เราสามารถแผ่เมตตาให้ได้หมดเลยนะคะ หรือว่าเราเป็นห่วงใครนะ เป็นห่วงใคร เป็นกังวลเรื่องใคร เราสามารถที่จะแบบแผ่เมตตาให้กับคนคนนั้นได้เลย ขอให้เขามีความสุข ขอให้เขาอยู่รอดปลอดภัยนะคะ หรือแม้กระทั่งว่าเรามีศัตรู มีคนปองร้าย มีคนคิดไม่ดีกับเรา หรือว่า เอ่อ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็แผ่เมตตา สุดท้ายแล้วการแผ่เมตตาจะทำให้เรารู้ว่า เอ่อ เวลาที่เราคิดว่าใครอ่ะไม่ดีกับเรา เราจะรู้ทันตัวเองด้วยนะ ว่าแท้จริงแล้วอ่ะเขาอาจจะไม่มีอะไรก็ได้ แท้ที่จริงแล้วเราอาจจะคิดไปเองก็ได้ ความคิดของเราอ่ะปรุงแต่งขึ้นมาเองนะ คิดไม่ดีเนี่ยนะคะ คิดว่าคนอื่นไม่ดีก็เท่ากับว่าตัวเองอ่ะคิดไม่ดีแล้วนะ สุดท้ายเราก็จะรู้ว่าเออ สิ่งที่ต้องแผ่นั่นก็คือแผ่เมตตาให้กับตัว ตัวเองด้วย เทวดาที่รักษาตัวเอง เทวดาที่รักษาดวงจิตของตัวเองนะคะ อันนี้สำคัญมากที่จะต้องแผ่ให้ อย่าลืมนึกถึงตัวเองด้วยนะคะ เวลาแผ่เมตตาแบบไม่ใช่ว่านึกถึงแต่คนอื่น บางเวลาเราก็ต้องนึกถึงตัวเองบ้าง แผ่ให้กับเทวดาที่ปกปักรักษาตัวเอง แผ่ให้กับตัวเองชื่ออะไรก็ว่าไป แผ่ให้กับเจี๊ยบ เอ่อ จิตที่นันเป็นขำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เจี๊ยบทำอย่างงี้ประจำ แล้วผลลัพธ์ก็คือ เอ่อ ความโกรธแค้นคนน่ะน้อยลงนะคะ เอ่อ ความเมตตาจงรัก อ่า เมตตา แล้วก็หวังดีปรารถนาดีต่อผู้คนน่ะมีมากขึ้นนะคะ จิตเราดีขึ้นนะคะ คลายความโกรธ คลายความอาฆาตพยาบาทนะ ความเกลียดชัง ความอิจฉาริษยา สิ่งเหล่านี้ก็จะคลาย ค่อยๆคลาย ค่อยๆคลายปม ค่อยๆคลายกรรมออกไปนะคะ วิธีนี้ได้ผลมากนะคะ อันนี้เจี๊ยบแนะนำเลย ก็หวังว่าวันนี้นะคะ คลิปนี้ก็จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะ อย่างมากเลยนะคะ แล้วก็วันนี้ขอส่งความสุขให้กับทุกคนด้วยนะคะ ในบรรยากาศที่แบบ โอ้ยร่มรื่นมากนะคะ ที่นี่ ตอนนี้เจี๊ยบอยู่ที่เกาะสมุยนะคะ แล้วก็มาพักผ่อน มาพักผ่อนแล้วก็แบบมากับพี่เบียร์ด้วยนะคะ หลายคนที่ติดตามคลิป เซียบายออเบียก็เร็วๆนี้นะคะ ก็จะได้พบได้เจอกันได้ฟังเคล็ดลับดีๆ สิ่งดีๆ คำทำนาย สิบสอง ราศีนะคะ แล้วก็เคล็ดลับทำชีวิตให้มงคลนะ เคล็ดลับการผ่าน เอ่อ ผ่านอุปสรรค เคล็ดลับการ เอ่อ เอ่อ มีเงินเยอะขึ้น เคล็ดลับชีวิตที่เจริญก้าวหน้าขึ้น อะไรดีๆนะคะ ก็จะนำมาแบบบอกต่อแล้วก็แบ่งปันนะคะ ก็จะขอฝากทุกคนไว้ด้วยนะคะ ฝากช่องนี้ด้วย ช่องหลังวัดอะคาเดมี่นะคะ อาจจะต้องแบบหาชื่อนะ ทำให้แบบน่าสนใจ พัฒนาช่องให้ดีกว่านี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่ติดตามกันมานะคะ ขอบคุณที่ให้ความสนใจ ก็เดี๋ยวจะต้องไปกันแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวอ่ะเอาบรรยากาศให้ทุกคนนะคะ อันนี้เป็นบ้าน บ้านน้าค่ะ มาพักที่บ้านน้า อืมนะคะ เห็นวิวทะเล เห็นวิวทะเล สวยงามมากค่ะ สวยงามมากนะคะ ก็มาเที่ยวพักผ่อนที่สมุยกันได้นะคะ ช่วงนี้ก็อย่าลืมนะ ดูแลสุขภาพร่างกาย ดูแลความสะอาดปลอดภัยให้กับตัวเองด้วยนะคะ ในช่วงโควิดแบบนี้ ก็ขอให้คน เอ่อ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ หรือว่าสิ่งไม่ดีทั้งหลาย ขอให้ รอดพ้น ไปได้ด้วยดีนะคะ ไปแล้วค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ